โอ้ยเมื่อย จะว่าไงดี
เทน้ำจิ้มก่อนแล้ว
เอ้ยเดี๋ยวจิ้มก่อนเลยนะ
เทซอส
ไม่จบไม่สิ้นนะชีวิตใน กับมาม่าเผ็ด มาม่ามันเรียกมาม่าเปล่าวะ
มาม่าเผ็ดเกาหลีของซัมยัง
เขาเบื่อแล้วมั้งอยู่เยอะแยะ ยิ่งเป็นโรคเข่าอักเสบมาเนี่ยโอ้ย เรื่อยๆไป โอ้ยหา
เขาบอกว่าสิบซองเลยไหม ก็
สิบสอง
ก็ใส่น้ำจิ้มให้มันหมดก่อนเถอะใส่ซอสให้มันหมดก่อนเถอะ
เอาใส่ด้วยไง
ใส่แค่นั้นมันก็ไม่เผ็ดหรอกดูเส้นมาม่าที่เมื่อกี้
เอาก็ใส่ทีละหนัก
สามห่อใช้เวลากี่นาที
เขาใช้เวลากี่นาทีสามห่อ
เขาบอกว่า มากสุดน่าจะแปดมั้งไม่แน่ใจ
เขาเออนะคนนั้นสิบซองเก้านาทีนะเขากินกัน
สิบสองเก้านาทีใคร
มันหกอ่ะ
ถ้ามีคนบอกว่าอยาก อยากเป็นแฟนพี่ทำไง
มีด้วยเหรอ
ไม่มีหรอกพูดเล่น
หมายถึงมีไฟเปล่า จะเป็นแฟนพี่ฝ้ายต้องทำไง
ผ่านน้องก่อนนะ มีคนบอกว่าพี่กับแกเป็นแฟนกัน
หน้าตาออกจะคล้ายกันขนาดนี้ ดูดิ คล้ายเหี้ย
ตรงไหน
อืมโหยหาความรักความเมตตา
คุกคุกคุก ซัมยัง หอมพี่ชอบกลิ่นมันอะว่า เย้ายวนใจเหลือเกิน
ใส่พริกไหมเรา
ไม่ใส่
เอาพริกผงมาใส่เลย
ไม่ต้องใส่ละ
ทำไมอ่ะ
ทำเวลาดูว่าเป็นยังไง
เขานี่ไงเขาดูเขารู้แล้วว่ากินเร็ว เดี๋ยวคลุกก่อน แต่จริงๆนะ คือไม่ไม่ได้ว่าจะแข่งกับใครหรอกคือกินเร็วคือกินตามปกติมันคือกินเร็วไปไม่ใช่แบบว่าเราไปแข่ง
ตัวเองเป็นคนกินเร็วอยู่แล้ว
เออไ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 อคนที่กินเทศกาลแบบว่าอะไรนะเป็น challenge ไม่ใช่ challenge เนี่ยมันเป็นแบบการแข่งขันที่เขากินเร็วอันนั้นคือเขากินแข่งขันไงเขาไม่ได้กินเอาอร่อย ที่จะหมายถึงคือกินเร็วคือหมายถึงว่าเราอ่ะกินปกตินะคือกินเร็ว
อืม
ที่หมายถึงไม่ใช่ว่าเฮ้ยปั๊บแบบว่ากินปั๊บน้ำตามกินปั๊บน้ำตามอย่างนี้ไม่ใช่
อันนั้นอันนั้นอันนั้นแข่งกินเร็ว
อันนั้นคือเขาเขาคือเขาแข่งเพื่อจะเอารางวัลไงแต่นี่คือเรากินเร็วในประมาณนี้ในประมาณนี้อะไรอย่างนี้นะ
คลุกให้มันแดงๆฟังเลยเลย ป๊าด
ชั่ว แต่นี่วันนี้ก็จะฝืนทำแบบเร็วๆคือแบบจะกินเร็วกว่าปกตินิดนึง โอ้ย ลืมสวัสดีผู้ท่านผู้ชมเลยนะ เขาเลยว่าโอ้ยอะไรไม่แนะนำตัวไปไม่มาลาไม่ไหว
เทค เทคใหม่เทคใหม่เทคใหม่อีกรอบได้ไม่ตัดด้วย
ทำทำ ทำไม่ขาดดูดิ ทำผิดแล้วไม่ยอมรับผิด พูดภาษา หยาบคายเหลือเกิน
อืม
อยากรู้เหลือเกินใครแม่งเป็นพระเอกทุกเวลาอยู่กับตัวเองใครเป็นพระเอกนะ
วิดีโอเก่านะ
โอ้ฉันสะดุดล้ม บ้าจริงเลยเชียร์ก้อนหินคนนี้อย่างนี้ป่ะ
เขาบอกให้ฟักไปพากหนัง
มันเยี่ยมเลยทีเดียว มันช่วยเผาผลาญพลังงานร่างกายให้ดีเยี่ยม
ดึงขึ้นมาดิ ดึงเส้นขึ้นมาดิ
พาสสามสอง
สามสอง
สามสองก็เยอะแล้วนะเนี่ย
เยอะดิ
สีแม่งโคตรน่ากิน แล้วก็รู้สึกว่าน่าจะน่าจะเผ็ดด้วย
รู้สึกน่าจะเผ็ดกัน
ไอ อันอันละสิบสองบาทก็เผ็ดเหมือนกันเลย
อันไหน
ลองทำดูเลยจริงๆอันละสิบสองบาทถ้าใครทำอ่ะไอที่มันเป็น สิบสองบาทซองแดงๆอ่ะที่แต่ก่อนมันมี
ไม่เคยเห็น
เขาแกพามากินอยู่มันเป็นเส้นใหญ่ๆนี่แหละ แต่มันอันละสิบสองบาทที่มันไม่มันจะไม่มีน้ำพวกน้ำมันอะไรอย่างนี้ไม่ได้แบบผงมา แล้วลองกินแบบแห้งด้วยคือทำแบบแห้งที่มันทำแบบต้มไงแต่ถ้าทำแบบแห้งโคตรเผ็ด เผ็ดจริง เกลียดอันนี้แน่นอน
มาเยอะมากอะ
เ
อย่าเพิ่งเดี๋ยวให้จับเวลาป้า
ดี๋ยว ดูยืดก่อนไงมัน เส้นมันกัน
นี่นะเวลาสามห่อทำเวลาเท่าไหร่ อันนี้อันนี้ตั้งโชว์เฉย
อ้าว
<laughs> อันนี้ตั้งโชว์ไม่ให้กิน
ไม่ได้กินเลย
เกจะทำได้ไหมแค่นั้นแหละถ้าทำไม่ได้ก็เปิดเลย เขาก็ให้กินน้ำอยู่หรอกส่วนมากแต่จริงๆถ้าไม่กินน้ำมันจะพิเศษมากแต่อันนี้ก็คือถ้ามันหายเย็นมันจะกลายเป็นสีขาวไง
ไม่ คืออยากกิน ก่อนไง
เออกินก่อนได้
เออตอนนี้คอแห้งอยู่ไงกินก่อนนะ ไม่ได้โกงนะยังไม่ได้กินไงยังไม่ได้โกงไม่ได้โกง อันนี้ก็แกะแผลปากจนแผล
เออปากเป็นแผลแล้วยิ่งเผ็ดในที่นี้นะ
ไม่มีอะไรทำไง
ฮะ
นั่งดูอะไรไปไปมาก็แกะแกะจนปากเป็นแผล โง่ไง
เอาให้จับยัง
กี่นาทีนะห้ามเกินกี่นาที
เตรียมตัวยัง
ห้ามเกินกี่นาที
แปดนาทีห้ามเกิน <laughs> เหมือนจะออกรบเลย <laughs> มาหนึ่งสองสาม โอ้ มันเหนียวอ่ะ เกินบ้างก็ได้นะอ้วน โห เป็นตะเผ็ด ดูดิเส้นอ่ะมันแบบโอ้โหมโหฬารมาก อร่อยไหมฟักทำไมมาม่ารสนี้ถึงอร่อยวะมันแบบรสกลมกล่อมอูมามิพอดีเลย
เออ
เส้นเนี่ย
แม่งจะติดคอ คำใหญ่เกิน
เคี้ยวบ้างหนึ่งนาทีผ่านไปมันเหนียวเลย
ไม่มีทิชชู่
ทิชชู่ไม่มี
ภาษีอันนี้มากเลยนะ
หืม
พอใส่หลายซองแล้วสีแบบอื้อหือเข้ม
เค็มมากหิวอ่ะ มีคนดูวิดีโอฟักประมาณสองแสนแปดในวิดีโอเก่าแล้วเขาท้ามาเยอะมาก <laughs> ท้ามาหลายคนมีเหี้ยกับสัตว์เยอะมากเลย <laughs> ก็อยู่กับเพื่อนเนาะ <laughs> สองนาทีแล้ว ว้าว ดูเยอะไงไม่รู้อะปากแดงเลย ปากสีม่วงไม่ต้องทาเอ้ยปากสีส้มไม่ต้องทาเลยปากสีม่วงอาจารย์ดูปากพี่นะ <laughs> เป็นสีส้มเลย
ร้อนเนี่ย ดาดปากปากเป็นแผลนะ
เผ็ดร้อน
หมดกันที่สะสมมายี่สิบโลที่ลดไป
เอาตอนเย็นห้ามกินข้าวเลย มีคนบอกฟักว่าให้ลดน้ำหนักเปลี่ยนชีวิตนั่นนะ
แต่ไม่ลดก็เพราะมาม่านี่นะสามซองโคตรเยอะ
สามนาทีสามสิบวิ ว้าว เท่ากับหนึ่งซองไหม ใช่ เหลือเท่าหนึ่งซอง <laughs> ว้าว ฟักหอม รสใครๆก็ว่าอร่อย <laughs> อยากได้อะไร
ใช้ชู่ไง เปียก
กินให้หมดก่อน น้ำมูกไหลละ
อืม
เอา
ร้อน
มือเช็ดก็ได้
ดาดลิ้นไง
ร้อนเลยล่ะ
เออมันดาดลิ้น
ทำไมอะ
มันร้อนไง
มันดาดลิ้นหรือว่ามันเผ็ดจนแบบ ร้อน
อืม
กินให้หมดแล้วก็กินน้ำเลย เออ เห็นไหม ดูดิ มือเราไปแตะแล้วมันกลายเป็นสีขาวเลย หอมจังเลย กินสักเส้นหนึ่งเลย
ไม่ชู่นะ
ไม่มีทิชชู่ หาผ้ากัน
กี่นาทีละ
ห้านาที ห้าที เก้าวิ สิบวิ รีบกินไง
ลิ้นแดก
โอ้โหเลนแดง มันเผ็ดจริงได้ปะ เผ็ดแทน มันเผ็ดมากเลยแค่ซองเดียวนะ ปากฟักยังแดงๆเลย พี่ไม่หล่อ <laughs> พี่น่ารัก ไม่หล่อแต่ไข่น่ารักแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
หก หก หกแล้ว เอาน้ำ ขอน้ำ
มันจะติดคอ
หกนาท
มันแสีบลิ้นไง
หกนาทีแล้ว ช่วยได้ไหม โอ้ยฟักหกนาที เออจริงๆก็ ทำลายสถิติให้มันยังไม่ได้หรอกเนี่ย หกนาทีสามสิบวิละ
มันเป็นไม่ไหวจริงๆไม่ไม่ไม่ไหวแบบกินไม่ลงอะ อิ่ม
มันเผ็ดหรือมันอิ่ม เอาเร็วๆฟักหกนาทีสี่สิบเจ็ดวิ อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว ลุ้นลุ้นลุ้น ทำได้กี่นาที เจ็ดนาทีอะฟัก เดี๋ยวนะฟักก็กินน้ำได้อะอะ โอ้เจ็ดนาที แปดวิเก้าวิ สิบวิ มันจะแปดนาทีแล้วนะ
อืม ไม่ไหวอ่ะ
กดไม่ ฟักไม่ไหวเลย จะหยุดแล้วนะ แปดนาทีแล้ว
ปล่อยไปเลย
มันเผ็ด
อืม
มันเผ็ด
อืม เริ่มเผ็ดแล้ว เริ่มเผ็ดแล้วอยากจะอ้วกกันนะ
ทำไม
อิ่มไง
แกได้กินข้าวเยอะไหมล่ะ
นี่ขนมปังกับนมมันอย่างเงี้ย
เหรอ ดูปากฟักเด้อ เอาฝากตัวเองหน่อย เอาไปแม่กินด้วยแม่กินดิดิอร่อยดิ
บอกเลย เลี่ยน ไม่รู้กินได้ไง
กินเยอะๆอะ
หมายถึงว่าคนที่กินแบบเป็นสิบสอง เดี๋ยวนี้แม่ง ไม่ใจเลย แค่สามสองก็ไม่ไม่ไหวแล้วเนี่ย
อืม
น้ำหนักแม่งลดไปยี่สิบโลกระเพาะแม่งแตกหมดละเอ้ยกระเพาะแม่งรีบหมดละ
กระเพาะแบบหดแล้วมันก็เลยกินได้ไม่เยอะ เดี๋ยวนี้พี่ผอม
แต่ก่อนนี้กินกับน้อง
วันนี้เดี๋ยวนี้พี่ผอมลงอะ <laughs> พี่จะมีโปรเจกต์ที่จะลดน้ำหนักถึงกี่โลอะ
ต้องลดน้ำหนักไงเดี๋ยวไม่มีผู้สาว
<laughs> ถ้าคนอยากเข้าไปหาเฟซเลย add ที่ไหน
จำชื่อเฟซเต็มไม่ได้วะ โคตรยาวเลยภาษาไทยเลย
add เฟซพี่ก็ได้แล้วค่อยมาถามว่าอยากได้เฟซพี่
น้อง อะไรวะน้องฟรักกระทิงแดงแสงทางโค้งโอ้โหโดโด้เรืองแสง
<laughs> ขนาด ขนาดขนาดเฟซตัวเองจำไม่ได้เลยอะลองดูดิมันเห็นไหมมัน มันเปลี่ยนไหมสี
อืม
ไม่ใช่เนี่ยดอกซากุระเนี่ย จากสีชมพูกลายเป็นสีขาว ใช่ไหม
อืม
เจ๋งว่ะ หมดเทค
เรียนคอ
ไปจบแล้วนะ
เออมันเผ็ดอยู่นะ ไฟใส่อะไรลงไปไหมเนี่ย
ไม่